สวัสดีครับพี่น้องครับมาพ้อกับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ กับเที่ยงวันที่สิบสองครับเป็นวันแม่แห่งชาติครับขอให้แม่ ทุกท่านครับ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อสุขผู้สุขคนครับคุณแม่ครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับมีงัวโคมแม่ลูกครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวของช็อกโกแลตนะครับเด้อ วัยหกถึงเจ็ดเดือนครับ แม่เพิ่นผสมได้แล้วสิบกว่ามื้อครับเพิ่นสมเอสเอสมัมมี่มาครับพี่น้องครับ แต่ว่าแม่ขึ้นหลายรอบแล้วล่ะเพิ่นว่าครับผมได้ได้ผสมให้ครับ ผมแต่มีเงินผสมครับเพิ่นว่าครับ ผู้เฒ่าครับ ที่จริงเพิ่นก็บ่อยากผสมนะครับเพิ่นสิขายอยู่แล้วครับ รำคาญมันห่วงเพิ่นว่าครับก็เลยสมไปเลยครับได้สิบกว่ามื้อครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวของช็อกโกแลตครับพี่น้องครับโคมนี่เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงนะครับเด้อสองหมื่นเก้าครับ โอ้ยลูกช็อกโกแลตครับสีเข้มเข้มครับพี่น้องครับ สีเข้มแห้งครับ บ่าวตึงสื่อเมามาใส่ให้เพิ่นเด้ ตอนแรกผูข้อมาครับพี่น้องครับ ใส่เมาเข่านี่โอ้ยขึ้นยัง หาน้ำหกน้ำเลยครับความงามครับคุณนะครับ คุณนะโอ้กินยาดีแห้งครับลูกสาวครับ ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนครับลูกสาวครับ แม่สมได้สิบกว่ามือนะครับเพิ่นสมเอ็ดเอ็ดมัมมี่มาครับแม่ครับ พี่น้องสนใจครับอยากได้งัวไปเลี้ยงครับตัวนี้นาเลี้ยงสุดๆครับ พุ่นนะ กีบเล็บงามครับงามทั้งแม่ทั้งลูกครับน้ำลางบุ้ยย่านตาสะครับพี่น้องครับ ลูกช็อกโกแลตครับหูได้ครับงัวหน่อยตัวนี้ครับ นิสัยดีเชื่องดี พุ่นนะ งามครับงามสุดๆเลยครับ แม่กะสูงร้อยเกือบร้อยสามหาครับแม่ครับ นมซีเต่าครับลูกยังกินนมเสยครับพี่น้องครับแม่ลำโตยาวๆใหญ่ๆครับ เพิ่งได้ลูกสองตัวด้วยครับแม่ครับ ถ่ายใหญ่ดี ถ่ายใหญ่แข้งขาใหญ่ครับแม่ครับคุณนะ เมืองโค่นหางครับ โค่นหางเงาหางครับโอ้งัวจังไดมันลำตัวยาวแท้งัวตัวนี้ครับ เข้าบ่าวตึงเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เข้าครับเปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับ ฉีดยาบำรุงให้แล้วครับเมื่อเช้านี้ครับเป็นคราบน้ำนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ให้นมลูกอยู่ครับบำรุงเพิ่นแน่ครับ โอ้ลำยาวแห้งครับแม่ครับ อันนี้ลูกช็อกโกแลตครับโคนหางใหญ่ดี โกกหางใหญ่เพศสีดำ นาเลี้ยง นาพัฒนาครับ สองหมื่นเก้าครับพี่น้องครับสนใจโทรมาครับว่า แม่เพิ่งได้ลูกสองตัวครับ พิกัดอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งครับ แม่ว่าขี้ลายนะครับแม่ใส่ใหญ่ๆครับลำตัวยาวแห้งครับ สูงเกือบร้อยสามหาครับ ตอนนี้กำลังกินยาลูซี่ครับ บ่าวตึงไปตัดมาให้เพิ่นครับ โคมสองหมื่นเก้าใส่ใหญ่แน่ครับตัวนี้ครับ ใครได้ไปถือว่าสุดคุ้มครับแต่ลูกสาวกับอู้พอแห้งนะครับลูกสาวครับ เล็บแม่งามอยู่เด้อครับเล็บแม่งามนมซีเต้า หัวนมหน่อยดูดง่ายดูดเท่าทุกมือนี้ยังบ่ทันเศร้าดูดอยู่ครับลูกสาวเพิ่นครับ ไปละไป เดี๋ยวไล่ไปสิให้เบิ่งลูกสาวอีก ไป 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 เพิ่นนะโอ้อ่างใหญ่ๆยาวๆครับ สองหมื่นเก้าครับสนใจโทรมาเด้อครับเด้อ พิกัดอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับไล่หนีก็บ่อย่างนี้ครับพี่น้องครับหูแห้ง ไป เก็บเงินปลายทางนะครับเด้อ คุณพ่อคุณแม่รอรับงัวจังจ่ายเงินกับบ่าวตึงเลยครับ สิออกของนะครับนี่ครับไปคุณไปไป ไป อยากให้เบิ้งลูกสาวช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ ความแดงความงามครับแดงช้ำๆครับแดงซ้ำๆครับ ซ้ำปื้อปื้อครับพี่น้องครับคุณนะอุ้ย เด็ดแห้งครับ เอาไปเฮ็ดแม่บอกเด้อครับตัวนี้ครับลูกสาวครับอย่าขายนะครับพี่น้องเอาไปเฮ็ดแม่บอกครับ สุดยอดเลยครับ สองเก่าครับโคมนี่ครับหนาเลี้ยงสุดๆง้อเป็นตะเลี้ยงครับนิสัยดี เชื่องดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ งามนี่ครับลูกสาวครับ เป็นลูกสาวของช็อกโกแลตเด้อครับเด้อคุณนะครับ นอกตั้งโจโก้ครับน้ำล่างสวยดี โค้งสางใหญ่หนังหนา หนาเลี้ยงสุดสุดแล้วไป คุณนะ เงาอัดหลาด ถ่ายใหญ่ๆครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงนะครับเด้อ พิกัดอยู่บ้านนาหวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงฝนกำลังมาครับทางปทุมราชครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม